สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พามาเบิ่ง ม้วนม้วนม้วนเสือกครับที่ เราใส่พันยอดบักเขือครับ มันสิเป็นม้วนจั่งซี้ครับบ่ฮู้ว่าบ้านเรามีขายบ่ ครับตัวนี้เป็นเป็นหม้องเกาะครับ เกาะใส่สลิงที่อยู่ข้างเทิงครับ เห็นบ่ นี่ซุบปึ๊บเข้ามันจะเป็นสลิงเนาะ มันจะเป็นเสือก เราบีบนี่ครับมันสิมีตัวล็อกอยู่นี่ เห็นว่าตัวล็อกเดี๋ยวละนี่ นี่ตัวล็อกปึ๊บ ตัวล็อก ถ้าเรากดนี่ กดนี่ กดนี่ตัวล็อกมันก็ หมุนตืดนั่นนะครับ นะครับเสือก ส่วนเสือกนี่มันสิมีกิ๊บเป็นห่วงเนาะหนีบเสือก รัดเสือกไว้กับต้น รัดไว้กับต้นมะเขือครับใส่โคนต้นเลย เอากัตัวนี้ก็สิมันก็สิอยู่จั่งซี้เนาะ ยามเราก็พันยอดขึ้นไปตามเสือกนะครับ เสือกนี่เป็นเสือกคล้ายๆ ที่เขาหัดฟางก่อนนะครับ จะเหนียวแรงครับเสือกนี่ อยู่ตากแดดตากลมก็ สองสามปีก็บ่เป็นหยังครับ นะครับก็ประมาณนี้ครับ ยามเราหลวนเราก็บีบนี่ หมุนปื๊ดนะครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง